สวัสดีครับนะครับจารย์แซ่บอยู่ที่ ประตูผีนะครับ อยู่ที่นี่ครับทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีนะครับ กะว่าจะมากินแหละครับ แต่เห็นคนแล้วนี่เดินมาจากตรงนู้นเลยนะครับตรงป้อมตรงวัดพระพาอะไรสักอย่าง พอดีเขาทำทางใหม่ก็ น้องแท็กซี่ไปเลยบอกว่าให้เดินลงนี้ก่อนพี่อะไรเงี้ย ก็ดูนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู คือคนเยอะมากไม่ได้มีคนไทยคนฝรั่งก็มีคนต่างชาตินะครับเยอะไปหมดเลย ตุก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 มารอคิวกันเพียบเลยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับแป๊บนึง เนี่ย ดูดิ โอ้โหกะว่าจะไปแบบ แล้วเขาทำทางตรงนี้ฮะ <laughs> นะครับ ทำทางตรงนี้ก็เลยแบบ แล้วก็รถมันก็ทางแคบอ้าวโอ้เหมือนเป็นทัวร์มาเลยนะ อะไรวะศิรัตน์ มีขนมเบื้อง ไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับวันเวลละ มีอะไรขายบ้างแถวๆเนี้ย คือผมไปกินสาขาตรงแถวนครปฐมเนาะอร่อยมากเลย เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่า จะมีโอกาสได้กินไหมอะ เดี๋ยวดูกันนะครับนี่อยู่ร้านนี้นะครับทิพย์สมัย ผัดไทยประตูผี คือเจ้าเขาคิดค้นสูตรมา แล้วก็จะมีทัวร์มาโอ้คนรอคิวเพียบ คือจะไม่ได้กินง่ายหรอกครับดูทรงแล้ว เดี๋ยวไว้เป็นวันหลังก็ได้ไม่เป็นไร นะยิ่งชื่อร้านนะทิพย์สมัยผัดไทยประตู คือเชลชวนชิมนะครับเนี่ย แต่ผมว่าไปกินเหล้านั้นก็เจ้าเดียวกันแหละ แล้วคนไม่เยอะเท่านี้ด้วย นะครับนี่ก็ต้องทำไงคิดไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยมีเราด้วยอยู่เนี่ยกล้องวงจรปิดเขามี นะครับแต่อร่อยครับอร่อยเลย แต่จะให้แบบมารออย่างนี้มันก็โอ้โหเอาเรื่องเลยนะ นู่นข้างในเขาก็ทำมันอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้ก็ขายน้ำส้มนะครับเป็นน้ำส้มน้ำส้มที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับ นี่เปิดพิสดารด้วยนะ เอา ครับ เดี๋ยวคงต้องไปหากินที่อื่นก่อนแล้วครับเพราะว่าเยอะจริงๆอ๋อเสียดายผมก็ไม่เคยมานะตอนนี้ก็เลยอยากจะมาชิมเฉยๆว่าเป็นยังไง ว่าสาขาต้นตำรับของเขาเนี่ยจะมีคนเยอะอะไรยังไงเยอะจริงๆเยอะแบบต้องเข้าแถวอะ นี่อะไรอะอ๋อเหมือนจะเป็นทัวร์นะเหมือนจะพวกมัคคุเทศก์พวกอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาหากินกันก็ได้ ไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เพราะว่าผมดูคิวแล้วแบบโอ้โห เยอะมากอะ เยอะมากอะไม่เยอะมากเยอะมาก ท่าทางจะยาวแล้วคนนั่งกินอยู่ข้างในเพียบเลยนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูดิตรงอื่นมีอะไรกินบ้างโซนนู้นมีอะไรบ้างอะไรหรือเปล่านะไหนๆมาแล้ว นะครับเอานี่โอ้แล้วท่องเที่ยวก็คือรถตุ๊กๆไปนี่ อ๋อ Amazing Thailand เลยนะ เมื่อกี้เป็นกลุ่มใหญ่เลยเมื่อกี้เขาก็แบบพากันทัวร์ไปนู่น ดีครับเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เมื่อกี้มีกลุ่มเบลเลอร์เลยวันนี้ นะครับนี่ทิปสมัยครับอยู่ตรง เขาเรียกประตูผีเหรอผมไม่รู้กันนะเขาเรียกประตูผีผัดไทยประตูผี เนี่ยผัดไทยประตูผี <laughs> อ่ะ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ